ไปคุยกับอีกหนึ่งท่านนะครับ คุณเบงนะครับ ในส่วนของตัว WARRIX เมื่อคืนนี้ผลฟุตบอลนะครับ ออกมาเสมอนะครับ มันมีผลกระทบอะไรกับหุ้นตัวนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้คุณเบงวิเคราะห์ให้ฟังครับ เชิญเลยครับคุณเบงครับ
สวัสดีครับพี่อาทิตย์ครับ
ครับผม
อ่ะโอเค
สวัสดี
เมื่อวานเสมอนะครับไทยเสมอจีนเสียดายเล่นดีนะฮะ
ครับ
ต้องบอกก่อน ที่เราเอาผลของฟุตบอลเข้ามาให้ดูตามติดใกล้ชิดเนี่ยเพราะ WARRIX เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่กำลังสร้างชื่อนะครับแล้วเขาเป็น ผู้สนับสนุนทางการของเสื้อฟุตบอลนะครับทุกวันนี้รายได้ของเสื้อทีมชาติไทยเขาประมาณ 15-20% นะฮะแต่กรณีที่ฟุตบอลกระแสดีเนี่ย มันจะช่วย ทั้งเรื่อง brand awareness ของเขานะครับแล้วก็เรื่องถึง สินค้าอื่นๆรวมถึง traffic ในร้านด้วยนะฮะ ถ้าดูตัวอย่างตอนมีนานะฮะตอนมีนาเนี่ยที่กระแสแรงมากไทยไปเสมอเกาหลีเนี่ย ช่วงนั้น
อืม
ประมาณ1สัปดาห์ถึง10วันช่วงนั้นนะยอดขายของเขาขึ้นมาระดับ 100% นะฮะในช่องทาง ช็อปกับออนไลน์นะครับเพราะนั้น เราเลยต้องตามดูว่าตอนนี้ว่ากระแสฟุตบอลเป็นยังไงนะฮะ ผลของเมื่อวานนะครับทำให้ไทยยังมีลุ้นสำหรับนัดหน้าซึ่งเป็นนัดสุดท้ายนะครับแต่ก็ต้องถือว่า โอกาสเข้ารอบยังมีแต่ว่าต้องมีเงื่อนไขนะคืออย่างแรกเลยไทยต้องไปแพ้จีนโทษที จีนคู่แข่งสำคัญนะครับต้องไปแพ้เกาหลีนะฮะ ส่วนไทยเล่นในบ้านต้องชนะ
อืม
สิงคโปร์นะครับโดยผลต่างประตูได้เสียของ2คู่นี้ต้องรวมกันมากกว่า3ลูกนะครับ โดยรวมก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ยังพอลุ้นได้ นะครับแล้วก็จะแข่งกันอีกที11มิถุนาก็คือวันอังคารหน้านะครับ จีนแข่งก่อน นะครับแล้วไทยค่อยแข่งตามมานะครับ โดยรวมนะครับอย่างที่ผมบอกว่ากระแสฟุตบอลมันน่าจะมีถึงอังคารหน้านะครับแล้วก็
อืม
น่าจะมีส่วนช่วยสนับสนุนยอดของเขานะครับขณะที่ภาพของธุรกิจของเขาเนี่ย ปัจจุบันยังเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์นะครับแล้วก็ การขยายช่องทางขายอื่นๆนะครับ ปีนี้เรามองว่าปีแล้วเนี่ยเป็นช่วงที่เขาต้อง invest ในเรื่องคนเยอะปีนี้แนวโน้มกลับมาจะเติบโตได้นะครับทั้งรายได้แล้วก็ตัว margin นะครับ ไตรมาส 2 เรามองประเมินเบื้องต้นน่าจะเติบโตระดับ year year QQ ในกรอบ 20-30% โดยรวมเราคงคำแนะนำซื้อ target price 7.30 บาทครับพี่อาทิตย์
ก็คือผ่าน cycle ของการลงทุนที่เป็น Human ไปแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นปีนี้จะเป็นปีของการตักตวงถูกไหมครับก็คือไม่มีในเรื่องของการ
ใช่ครับ
invest แล้วธีมในเรื่องของฟุตบอลนะครับที่ ยังมีลุ้นอยู่ <laughs> พูดง่ายๆนะครับถึงแม้ว่าจะเสมอ 1-1 นะครับแต่ก็ยังมีลุ้นอยู่มันเลยทำให้ภาพของ หุ้น WARRIX เนี่ยน่าจะยังมี sentiment บวกไปได้จนถึงวันอังคารหน้าที่ไทยจะเตะอีกนัดหนึ่ง นะครับถ้าผลออกมาเป็นบวกเนี่ยยิ่งเสริมเข้าไปอีกเลยถูกไหมครับคุณเบง
ครับผม อ๋อถ้าเสริมถ้าสมมติไทยเข้ารอบนะถ้ากรณีเข้ารอบเนี่ยโอ้ รอบถัดไปมันจะเป็นรอบคัดไปบอลโลกแล้วซึ่งบอลโลกคราวนี้มันมี big change นิดนึงนะคือ ทีมในฟุตบอลโลกเขาจะเพิ่มจาก32เป็น48ทีมแล้วเอเชียเราได้โควต้าเพิ่มจาก
อืม
4.5 เป็น 8.5 ทีม นะฮะ
อืม
ตรงเนี้ยมันน่าจะกระแสดี ค่อนข้างมากนะไทยยังไม่ต้องลุ้นเข้ารอบหรอกแต่ว่าการที่ได้เข้ารอบสุดท้ายของเอเชียจะไปเจอทีมชั้นนำของเอเชียเนี่ยมันจะเป็นการเรียกว่าได้เทสระดับว่าเราตอนนี้เรามาตรฐานเป็นขนาดไหน
ครับ
นะครับ
อืมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธีมที่น่าสนใจในส่วนของตัว WARRIX ที่จะเป็นตัว ผลักดันในเรื่องของ sentiment ในช่วงสั้นๆได้นะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณเบงมากๆครับ